สำหรับคนที่ชอบร้องเพลงแล้วไม่เปิดปาก นั่นเป็นวิธีที่ผิดนะคะ เพราะอะไรถึงผิด เพราะว่าคุณจะไม่สามารถเปิดรูปปากขึ้นเพื่อดึงลมกลับมาร้องในท่อนต่อๆไปได้ทันนั่นเอง การฝึกยืดหยุ่นรูปปากจะทำให้การเปล่งคำของคุณมีความชัดเจน มีความไพเราะขึ้น การใช้รูปปากในการขยับนี่ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคนะคะสำหรับนักร้องมืออาชีพเลย เช่นบางคนเนี่ยเขาร้องแล้วเขามีการใช้ความสั่นสะเทือนของไวบราโตเสียง แต่รูปปากเขาไม่ได้นิ่งนะ รูปปากเขาจะต้อง อย่างนี้ด้วยนะ ลองไปดูลองไปซูมดูก็ได้ในคอนเสิร์ตใหญ่ๆ ดังนั้นการฝึกรูปปากจึงสำคัญนั่นเอง วันนี้สามเทคนิคง่ายๆที่ครูจ๊ะเอ๋จะมาบอกกันค่ะ ท่าแรกก็คือท่ายืดปากเป็นแนวตั้งนะคะ ก็คือปล่อยขากรรไกรลงมา ง้างขากรรไกรอ่ะลงไปข้างล่าง เป็นแบบนี้ค่ะ ทำอย่างนี้ สิบห้า ครั้งต่อวัน ท่าที่สองค่ะ ฉีกปากออกเป็นแนวนอนนะคะ ให้เราเนี่ยยิงฟันนะคะ แล้วก็ยิ้มขึ้นไปเลยนะคะ ยิ้มให้เราจินตนาการว่าเรามีรักยิ้มอะที่แก้ม ถ้าเราไม่มีรักยิ้มของจริงก็ไม่เป็นไร แต่เราจินตนาการได้ว่าเรามีรักยิ้มนะคะ ให้ฉีกปากยิ้มขึ้นข้างบนไปเลยนะคะ
นับค้างไว้ในใจ สาม วินาที หนึ่ง สอง สาม แล้วค่อยปล่อย
เป็นแบบนี้ค่ะ เอาให้แก้มตึงไปเลยนะ แล้วยืดปากล่างด้วยนะนะคะ ท่าที่สามค่ะ เอาท่าที่หนึ่งมาก่อนนะคะ ก็คือปล่อยขากรรไกรล่างลง จากนั้นให้เอาริมฝีปากบนและล่าง ครอบฟันบนกับฟันล่าง แล้วเม้มเข้ามาหากัน กดหน้าลง เม้มค้างไว้ให้ตึงๆเลย
นับค้างไว้ในใจ สาม วินาที หนึ่ง สอง สาม แล้วค่อยปล่อย
ฝึกอย่างนี้ทุกวัน ท่าละ สิบห้า ครั้งต่อวัน การยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อในส่วนของริมฝีปากและใบหน้า จะทำให้คุณสามารถร้องเพลงได้คล่องแคล่วขึ้น การออกเสียงจะชัดเจนขึ้น และเวลาร้องเพลงให้เปิดปากเยอะๆ